สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นเยอรมันนะครับหุ้นเยอรมันเป็นหุ้นรอบดึกนะครับ หุ้นเยอรมันนะครับของวันที่ 25 นะครับ 25 ตุลาคม 2566 นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมลงทุกวันทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะแต่วันนี้เป็นวันแรกที่ประเดิมนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้กดถูกใจไว้นะครับจะได้หากันได้ง่ายๆนะครับอ่ะมีตามนี้ 5 ตุลาคม 2566 นะครับหุ้นเยอรมันนะ 678 นะครับเน้นที่ 7 กับ 8 นะครับโนดลูดกับวิ่งนะครับ 89 80 81 82 83 79 70 71 72 73 ส่วน 6 คือตัวรองนะครับตัวรวยนะชุดวินนะครับ 90123 รอง 7 นะครับตามนี้เลยนะครับก็ รูดวิ่ง 7 กับ 8 รอง 6 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ จดเอานะครับ ดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับ แล้วก็จดเอานะครับ ใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวนะครับคราวนี้นะครับ โชคดีโชคดีครับ